สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวไม้จะพาไปดูนะครับ เมื่อวานเรามีการวางแผนกันไว้เนาะแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่า take action ลงมานะครับ ถามว่า หนึ่งต่อหนึ่ง เลยไหมนะครับ ก็ถ้าจากจุดล่างก็ หนึ่งต่อหนึ่ง เลยนะครับ ก็ หนึ่ง pip นะครับ หนึ่ง pip ได้เห็นไหม นะครับก็ถ้าปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจุดนี้เราจะไม่ได้เล่นแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อวานนะครับราคา take action ราคาไปแล้วนะครับจะเห็นว่าพอเขา take action ไปเสร็จแล้วนะครับเขามีการพักตัว เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้การพักตัวของน้ำมันจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวมาจะขอไปดูใน time frame day ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดกราฟเลยนะครับ ใน time frame day นะครับเออแท่งเทียนปิดแดงนะเมื่อวานแท่งเทียนปิดแดงนะวันนี้เลยมีความลังเลนะครับอย่างที่บอกเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยครับราคาติดอยู่ในกรอบ supply zone ของ time frame day เนาะซึ่งจุดนี้ถ้าเขาไม่สามารถผ่านไปได้นะครับมันมีโอกาสนะครับที่ราคาจะปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเขาผ่านไปได้เลยนะครับจุดถัดไปที่ราคามีการปรับตัวถึงนะครับก็คือกรอบสีเหลืองด้านบนนะครับหรือกรอบ supply zone ของ time frame day อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วตรงนี้มีกรอบ คิว เอ็ม zone ของ time frame day ที่ซ้อนทับราคาไว้ได้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าณวันนี้นะราคาจะสามารถยืน แปดสิบ แปดสิบเอ็ด ได้ไหมนะครับถ้ายืน แปดสิบ หรือว่า แปดสิบเอ็ด ไม่ได้นะครับราคามีโอกาสม้วนตัวลงไปรับของที่ราคาล่างเนาะก็คือกรอบ demand zone ของ time frame week ที่เรารอกันไว้นั่นเองนะครับมาดูของ time frame เอส สี่ นะครับใน time frame เอส สี่ นะครับจากเมื่อวานนะครับตรงเนี้ยจะเห็นว่าอ่ะเดี๋ยวมาขอเคลียร์แผนเมื่อวานออกก่อนนะนะครับราคาถือว่า take action ไปแล้วเนาะแผนเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าเขาจะสามารถปรับตัวไปได้หรือไล่เอ้ยหรือไม่นะครับจะสามารถปรับตัวไปได้หรือไม่นะครับและนะครับจุดที่ไม้มองว่า มีความน่าสนใจในการ buy อีกหนึ่งจุดในระหว่างทางนะครับคือจุดไหนนะครับมันก็คือจุดตรงนี้นะครับ อขอตีแค่ไส้ตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าตรงนี้เห็นไหมเห็นว่ามีแรงซื้ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในระหว่างทางนะครับวันนี้ไม้มองว่าถ้าราคาย้อนตัวกลับมาประมาณนี้เลยนะอยู่ในกรอบสีเขียวของเราเนี่ยครับกรอบที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะครับมีโอกาสที่ราคาจะม้วนตัวขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าหลุดไปเลยนะ ถ้าหลุดไปเลยเราก็จะไปรอแผนล่างของเรานะครับก็คือตรงนี้นะครับมีโอกาสเป็นภาพนี้ปรับตัวลงมาได้เช่นกันนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันในวันนี้เนาะจะเห็นว่าตอนนี้เขาก็ดูไม่มี volume แล้วนะครับไม่ดูไม่มี volume แล้วนะครับหลังจากที่เขามา take action ที่ราคาบนเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อไรก็ตามนะที่เขาปรับตัวลงมาตรงนี้มีสัญญาณ confirm นะครับตรงนี้สามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้นะนะครับสำหรับใน time frame เอช หนึ่ง จะต้องเป็นภาพนี้ เราถึงจะ buy กันเนาะนะครับใน time frame เอช หนึ่ง ต้องเป็นภาพสีดำนะครับ ต้องเป็นภาพสีดำนี้เลยนะครับ เราถึงจะพิจารณาเข้าเทรด buy นะครับ แต่ว่า เอช หนึ่ง ไม่ได้เป็นภาพสีดำจุดนี้เราจะต้องทับมือนะครับ ทับมือไว้ก่อนนะครับ ทับมือไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ time frame เอช สี่ นะครับ ย่อยมาใน time frame เอช หนึ่ง จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าราคาเนี่ยครับมีการ sideway พักตัวข้างนะครับ ซึ่งพักตัวข้างอยู่ในกรอบไหนก็กรอบนี้นี่แหละครับ ณ ปัจจุบันคือกรอบนี้เลย กรอบเล็กๆเนี่ยแหละครับ เนาะ ต้องดูว่าเขาจะเลือกหรือว่าหลุดไปทางไหนสักทางหนึ่งก่อนไหมนะครับ ถ้าลงมานะครับ ถ้าลงมาก่อนนะครับ ไม่แนะนำว่า เรารอให้เขาหลุดเนี่ย หลุด low เดิมเนี่ย ตรงเนี้ย คิว เอ็ม sell สามารถเล่น คิว เอ็ม sell ของ time frame เอช หนึ่ง เนาะ แล้วก็ sell เพื่อลงมารอ buy ในกรอบ demand zone ของ time frame เอช สี่ ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับมุมมองน้ำมันในวันนี้นะครับ ส่วนถ้าถามว่าวันนี้มองว่าปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงมากกว่ามองว่าลังเลครับ พูดตามตรงว่าวันนี้ลังเลนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมลังเลนะ หมายถึงกราฟน้ำมันเนี่ยครับ มีความลังเลเหมือนกันนะครับ มีความลังเลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการที่จะเข้า buy หรือว่าจะเข้า sell นะครับ ไม้นะครับแนะนำว่าให้พี่ๆทุกคนนะครับ รอเช็คสัญญาณ confirming โดยอ้างอิงของ time frame เอ็ม สิบห้า ไว้นะครับ ก็คืออะไรนะครับ คือรอให้ราคานะครับเกิดสัญญาณ bearish classic divergence หรือว่า bullish classic divergence ในโซนของ time frame เอ็ม สิบห้า หรืออีกอย่างหนึ่งเลยแบบเอาแบบชัวร์จัดๆเลยนะครับ ชัวร์จัดๆชัวร์จ๋าๆเลยเนาะ เราจะรอเป็นภาพ คิว เอ็ม อีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะของ time frame เอ็ม สิบห้า เพื่อ confirm นะครับ เดี๋ยวไปขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับ มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อยู่นะครับสำหรับใน time frame เอ็ม สิบห้า เนาะหรือว่าถ้าไม่ปรับตัวลงก็มีอีกภาพหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของ time frame เล็กมากเลยนะ เดี๋ยวให้พี่ๆลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะจุดนี้เดี๋ยวไม้จะ ไกด์ไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเออถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ จุดไหนที่ มีโอกาสนะครับ ก็คือจะเป็น supply zone กรอบเดิมนะครับ แต่ว่าตรงนี้ของ เอ็ม สิบห้า แนะนำว่ารอ confirming นะครับ ส่วนถ้าถามว่า เอ็ม สิบห้า confirming ด้วยอะไรล่ะคะโค้ชเพราะว่า time frame มันเล็กมากๆแล้วนะครับ ก็ ให้เรา drop ไปใน เอ็ม หนึ่ง หรือว่า เอ็ม ห้า นะครับ เพื่อเช็คสัญญาณ confirm เนาะนะครับ จุดนี้สามารถเข้าได้ กับอีกจุดหนึ่งก็คือปลายขอบโซนเลยนะครับ ไม่แนะนำว่ามี สอง จุดนะครับที่เราจะเข้าเล่นนะครับสำหรับวันนี้เนาะถ้าสำหรับขา sell นะ แต่ว่าแนะนำว่าให้รอสัญญาณ bearish classic divergence หรือว่ารอ คิว เอ็ม อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อ confirm ว่าเออน้องเขาจะกลับตัวเป็นขาลงจริงนะนะครับ วันนี้ก็น้ำมันก็มุมมองที่ไม้มองเห็นก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆมีมุมมองอื่นที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และในระหว่างวันนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจหรือว่ามี confirming อะไรดีๆนะครับที่น่าสนใจก็สามารถติดตามผ่านช่อง Telegram ได้เลยนะครับ อืมโอเค วันนี้ไม้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และการพยากรณ์อากาศน้ำมันนะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ